น้ำว่านะเด็กๆแล้วทำไมมันยังหกนาทีวะพี่เวลาเราผมว่าผมรู้ลองเตะพี่เก่งออกแล้วลองลองลองกดใหม่แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวชวนมาใหม่เดี๋ยว
เก่งเก่งเอาดีกูไปเล่นมาเก่ง
ลองลองดูดิผมอยากรู้ไม่ผมอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่พี่
อ่ะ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 ออกเองอ่ะ
เก่งเอาดีกูไปเล่น
ไอ้
เหมือน
แทนมาเก่ง
เหี้ยกูเองนี่แหละพี่แป๊บนึง
เดิม มึงนั่นแหละควายไหนมึงลองออกเลยอันถ้าพี่กดคนเดียวเดี๋ยวกันคนเดียวหนึ่งนาทีมึงนั่นแหละเวอีโลมึงอ่ะนี่หนึ่งนาทีควายมึงนั่นแหละควาย
มึงอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย
อีโลมึงมันมันว่ามึงคือตัวจ็อบอะอีโลมึงอะ
ขอโทษเหรอ ไม่จริงไอ้เหี้ยเอ้ยแป๊บนึงผมเอาตัวไหนไปดีทั้งนั้นอ่ะ
อีโลมึงมันทุเรศทุกตัวแล้ว
เดี๋ยวก่อนเลย
ฮีโร่มึงกระโปงอะเว้ย แบบว่าต้องหาห้องนานๆตลอดกาลแล้วเพื่อน
<laughs>
พี่แคทบอยขอ
เอ้ยไอ้น้อง
นะ
พี่แคทบอยขอขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย
ได้ได้ไม่แม่ง
<laughs>
นี่ไอเวหนึ่งนาทีเนี่ยควายไอดีมึงอะเออไอเหี้ย
rework มา
พี่ไอ้ดีผม silver เอง
ไอควาย ไอดีมึงแบบระเบิดไปแล้วอีโลระเบิดไปแล้ว
ไอ้ดีผม silver เองพี่
เหี้ยลง rank ผมว่าไอดีนั้นลง rank ก็คือแพทสาลายอะ
เออแล้วโทษว่าระบบ
ไม่ผมผิดอะไรผมก็แค่อยากไปเล่น for fun อ่ะแต่ทำไมมันทำอย่างนี้กับผมอ่ะไอออดเฮล
นี่เวสามสิบเก้าวินาที ไอ้สัตว์อย่างไว
จี้
ด่าด่าผมผิดอ่ะ
เอต้องเอเวต้องมีแบบร้อยไอดีอ่ะเปลี่ยนทุกครั้งที่แบบเล่นชนะครบห้าเกมติดกัน
ผมต้องเล่น sup เนาะได้เลย sup ก็ได้ก็แบบเนียนๆเดี๋ยวอีโดพี่แคทบอยก็ระเบิดไงไม่เอา
เหี้ยไม่มีตัวเวทเลยเนี่ยไอ้สัตว์โอ้โหล็อกทุกคนมามามา
ผมเอง
เออเดี๋ยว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 เวทให้
ผมเองพี่ ไม่ไม่ผมเองพี่ผมเองพี่ผมเองผมเองผมเอง
กูเองกูเองกูเอง
เออได้ได้ได้
ตลกไปแย่งกันผมเองผมเองผมเอง
เฮ้ยมึงด่ากูวัวเหรอไอ้สัตว์อยากได้วัว
อ๋อ
อ่ะ
ขาดตลาดช่วงนี้
ไอ้เจ้าของไอดีนั่งดูนะครับ
กินไก่ดีกว่าไป
โอเคถูกกว่าเหรอ
ไอ้จระเข้ถูกกว่าจระเข้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
ได้เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะใช่อะไรเล็กตันปั๊บล็อกคึบเรียบร้อย
ราคาพอกับหมูเลย พร้อมพร้อมพร้อม
มาแล้วเนื้อจระเข้
ไอเวมหยิบเลนตันมาทำเหี้ยอะไร
support เนี่ยพี่บอกเลยเนี่ยพี่บอกเนื้อจระเข้มันถูกอ่ะ
ผม ผมบอกผมผมบอกแล้วสไตล์ผมอยู่แล้วเล่นโยนอ่ะไม่แปลกหรอกพี่ถ้างั้นอ่ะไม่โดนแบนหรอก
นี่มาตะยีตกแม่งงี้
ไอ้แค่ ไอ้แค่ผมจะเก็บจะเก็บ stack แดงไงเนี่ยไอ้หน้าพัง
บินบนเนาะใช่ถูก
เออควีนบนอยู่แล้วมันเป็น top มันอยู่แล้วมันไม่มีใครมาเล่นป่าหรอก
เออจริงใครเขาไม่เล่นควินป่าเทียเจ็ด
ก็ไม่ได้ว่าใครหรอกแต่มันมีไอ้
ไอ้เหี้ย
ช่องใครสักช่องเนี่ยแม่งแบบอยากเล่นจังเลยแล้วก็แบบเอาให้แบบให้ให้ทีมงานแม่งแบกอ่ะทีมงานแม่งก็จะแบบ
ทีมงานแบกกูจะมาเจ็ดได้ไงฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหลกูจะมาเจ็ดได้ไงเออไม่นี่ไอ้สัตว์
โดนเลยเนี่ยกูเกมนี้
โดนจัดเลยดิสัตว์ในเกมนะ
NaKaMa.
ไอ้เคมาช่วยดิ
เฮ้ยไอ้บอดอะไรอ่ะ
ทำไม
มันบอดนอกพุ่มแบบมันมันบอดทิ้งอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็ถ้าเดินเข้าพุ่มก่อนเดินเข้าพุ่มก็จะมองเห็นไง
ไอ้ลูเชียมันเข้มดีกว่าผมชอบอ่ะ
เอามาเลยบอกอยากได้
วัวอยู่
มันเลยอยากให้เล่นวัวไงเออ
วัวไง เออ
บอกอยู่ขาดตลาดทำใจไปนะเฮ้ย
นั่นบอกยังเก่งน่าจะยัง
ยังยังยัง
เดี๋ยวหน้ามึงลองเปิดลองลองเปิดดิ เฮ้ย เปิดสักทีดิ
โอเคแปดแล้ว
โซโล่คิว
<laughs> โซโลเยียแหละลูเชียนเมียซิสเนี่ย
โอ้
เฮ้ยเก่งเฮียอะไรน่ะ
โอ้ย
เก่ง
อะไร
เนี่ย ไม่เห็นเลย
อืม เรียบร้อย
<laughs> มึงฆ่าไม่ได้จริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอเค ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เอาเตะแล้วด้วย แล้วเตะอย่างนี้
เอ
โอ้เตะกลับมาเร็วจังวะเอาฟาดสไตล์
ที่เล่นเป็นอยู่ตัวเดียวปะ
อะไรนะบอย
เล่น Diana เป็นอยู่ตัวเดียวปะ
ไม่ก็มึงดูเลนอื่นดีมันไม่มี damage เวทที่เวเล่นเลนเน็กตัน support เนี่ย
เจ๋แม่
กูเปิดยังไงวะ
<laughs> รออยู่ข้างหลัง
รู้เลยที่มันเปิดใช่ไหมอ่ะมา
ครบยังอ่ะ
ยัง
ไอ้เหี้ยแล้วไม่น่าไม่น่าซื้อโป๊กเลยโคตรกระจอกเลย
เก่ง อย่ามาทำตัว
ต้องซื้อโป๊กมาใหม่เลย
คุณต้องจักให้โอกาสคนคุณรู้เปล่า
ไปไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ เวตายก่อนมัน
โอ้ ตามมันโแบบ
เนี่ยล่าสุดคุณดูถูกแกงแพงผมอ่ะทีม NaKaMa ผมไปแบบ
ตีดิเออ
ต้องต้องไปดูอ่ะจริง
อุ้ยเชี่ยเวดูดูเชี่ยดิ ไอเวเอาปะพี่มีเอาติ
มันเงาไปแล้วพี่แต่อีกสักแป๊บมันกำลังจะมา ให้กูมาทำไมเอ้ยยีรับทุกเว็บเลยรับบนด้วย
เชี่ยพี่แพ้ดิมันรับเว็บหมดเลยอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะไอเว
เห็นแล้วพี่น่าจะเป็นควินแทงไรเตะ
<laughs>
ควินเหมือนควินซัพพอร์ตอะ
แล้วไม่ไปเล่นซับอ่ะ
แย่ง
อะไรนะ
โดนแย่งโดนแย่ง
อ๋อโดนแย่ง ดับฟัก
ได้วะ
ยียังอยู่บนอยู่นะเก่งเลสมันเกิดอะ
เชี่ยลูเชียนเราเก่งไปเปล่า
กลาง กลางล่างเราตบสะบัดแล้วอยากได้มังกรตัวนี้เวนได้ลดได้ลดคูลดาวเก่งเซตขึ้นไปอะอยู่ดีเนี่ยแม่งไปจริงด้วยไอ้สัตว์ เอาแล้วยินเฮียอะไรเออไม่ได้ยิน <laughs> มึงยืนทับก็โทษบอดอะแล้วก็ไม่ตีโอเคตีแล้วเอายีตายโอเคมังกรพี่มี อี อาร์ เหมือนเดิม
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มีแฟลชละเอ้ยเดี๋ยวเปิดซิกนะซิกโนแฟลช อ่ะพี่คือมาเลย
โอ้โหแล้วไอ้คนมาซ้อนกูแม่งแอบในหญ้า
โอ้ยมันจะเด้งอ่ะเวไม่ถึงอ่ะท็อปซื้อบาร์บี้ซินเดอร์ก็ไม่แปลกสิครับไม่แปลกครับแต่มึงเล่นควินครับ
โอเคเอากัน
<laughs> ซื้อบาร์บี้อ่ะไม่แปลกครับแต่แปลกตรงที่มึงเล่นควินแล้วมึงซื้อบาร์บี้นี่แหละ ลิฟแป๊บได้เพจฟรี แบบหน้าเลย แต่ไม่มีเอาตี
ที่นี่มันอึดสัตว์เลยว่ะ
<laughs> ดูมันออกของไงพ
นี่ผมต้องเดินอ้อมยังไง
ี่มีอีอาร์ แล้วนะลากมาได้นะ
แป๊บนึง ไอ้เหี้ยแป๊บนึงมาเฮ้ยเหี้ย
ได้ได้นะผมเรียน
เฮ้ย
ได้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 
โลกูเพิ่งบอกไป ใจ
ได้ทะเลแล้วครับ ยีได้ค่ะเคียนแล้ววะมาแล้ววะเคียโน
เล็กๆครับ เออ
แปดลบ ล็อกโดนไปสอง มาได้ยีอยู่ข้างหลังมายีไปเวทบูบัฟมา มายีกำลังคลาเคล่นแล้วมายีก็เดินออกไปยี่ห้าวิโอตีเก่ง เสร็จมันยัดแล้ว
มันอีกไนท์แล้วแฟดแล้วไม่มีไม่มี W ได้เลยพี่
ไปอยู่ นี่อึดเกิน
ไอ้เหี้ยอึดอย่างงี้เนี่ย
อึดเกิน เสียแฟดด้วยเวนเก่งไอ้ควีนฟอสไฟกันเลสมันถึงมาก ฟากที่อะไรเวทกูอีกแล้วโอ้ยเด็กเหี้ย
พี่ฟูเกียร์พี่เพียสโอ้เยอะชนะไม่ผมจะสิบเอ็ดแล้วผมจะไปพาพี่เบิกไฟมา
ปล่อยกลางก็ได้กลางน่าจะได้หม่งสองที
ไอ้เชี่ยปลดใช้เดอะควีนมันไงอะ
ตายไปเสร็จอะ
พอดีว่าเป็นจระเข้พี่วันนี้
พอดีว่าเนื้ออร่อย
มันแวนเนี่ยวะ
โอ้ตาบอดมองไม่เห็น
ที่มีอันติปะ
ไม่มี
มีริวเชียนมาริวเชียนมา
เล่นได้นะลูเชียนมา มานี่ดิสัตว์มานี่ดิ ฮะมานี่ดิ มานี่ดิถึกแค่ไหนเชียวโทษโทษโทษ
แป๊บนึงซันเทนเลือดอยู่ซันเทนเลือดอยู่
อุ้ย
อุ้ย
เซตเกิดอย่าลืมดู timing เซตเลย
มาแล้ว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  ไม่เฮียผมไม่มีเลือดผมแทงให้ใครไม่ได้เมื่อกี้
ไม่ลืมดู timing เซตเกิด ไอ้ควายกูไม่ตายหรอกโดนซอนย่าอัดหน้าไปเมื่อกี้ซิกก็ติดไปแล้วก่อนมาก่อนมาก่อน ควินเป็นแท้งคนดูคือต้องฆ่าแม่งหลังสุดอะควินเซตหาย ยีแยกดันอีกแล้วโอเคโง่ดีกว่า
เฮ้ยฆ่ามัน
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
W
สวย
แตก
ตีมังกรนะงั้นนะพี่ไปดันล่าง ไปแล้วปั๊มฟรีอีอีอยากแยกดันก็ได้ครับคุณมาสเตอร์ยี
ไอ้เหี้ยยีบัตเติร์ดว่ะไอ้สัตว์เพิ่งเคยเห็น
ไอ้ยังเป็นแยกดันใหญ่เลยมาสเตอร์ยีอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมเวลสิบสี่อะพี่ไอ้สุดยอดฆ่ามันนี้ไอ้เหี้ยมาใส่เลย ไอ้เหี้ยมันหนีแบบ
อ๋อ
โอ้โหผู้กดซุนอะ
ยีอยู่นู่นอยู่เลยเฮียไม่เอาเฮียเลยเลยมาสเตอร์ยีอ่ะ
อ๋อแล้วมันเออผมก็แบบเออเล่นอย่างเงี้ยแต่พีพี่ตั้งสองร้อยอย่างเยอะขอนิดขอหน่อยกองไก่อย่าบ่นเลย
โอ้โห ทำไมอ่ะมันนักฟาร์มแห่งชาติอ่ะมัน
พี่พี่พี่นักฟาร์มแห่งชาติเท่ายีปะ
ยีฟาร์มฟาร์มไม่ทันพี่พี่เวลนำมันด้วย
มันฟาร์มไม่ได้มันฟาร์มไม่ได้ไงมันเลยเข้าเลน
ใช่ไง
เราบวกมังกรมึงมีบอลลอนมึงก็ไปโซนดันเลนกันสิเพื่อนแล้วก็ค่อยแบบ
มันฟาร์มไม่ทันพี่ ลาบาดอนแล้วลาบาดอนแล้วมาดิเซตพี่สองร้อยสิบสี่นำไม่เก่งด้วยซ้ำ <laughs> เก่งร้อยแปดสิบกว่าเก่งเลย เวพี่อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อผมมีสเตอร์แลกนี่หว่า เลยปล่อยมันก่อน ซันแบบ โคตร
ตายไปสัตว์
ได้นี่ปะไปเลยไปเลย
โอ้โห น้องๆตีป้อมไงวะเว
พี่คิวให้ไอ้นั่นหลุดได้ปะ ทำไมก็ได้ให้โลนั่นซิกหลุดอะเดี๋ยวผมพาได้
ไปมังกรแล้วทั้งนั้นซิลูเชียนดันกลางพี่ไปมังกรนะลูเชียนเขาผมว่าก็เล่นอย่างงี้ก็ดีนะเหมือนแบบซับเราเป็นตัวเข้าสุดไงก็เลยแบบ
แต่มันเบาพี่มันไม่มี damage เลยเว้ยถ้าเกิดมันเล่นจริงๆอ่ะมันมันโคตรกากเลยบิวอย่างเงี้ยผมบอกเลย
ปกป้องตัวเอง
คือ damage มัน damage มันศูนย์พี่
เฮ้ยเฮ้ย
คือด้วยความที่ตัว มันสามารถเล่นแบบ aggressive ได้อยู่แล้ว
มึงมาดิวะ มึงฟาร์มมาทั้งเกมมึงโดนอย่างเงี้ยมาได้ยีมึงก็มาดิวะ การแยกดันที่มึงทำมาทั้งเกมอ่ะ
วิน
ไอ้มันมันไม่โดนเซต one shot ได้วะลูเชียนอ่ะแต่มันก็ฆ่าเซตไม่ได้เช่นกัน
โอ้ย
เฮียหายไปเลยสัส เฮ้ยไอ้เก่ง
อยากให้แต่หมดเวลเพราะวะ
เฮ้ย
กูจะ
ดูถ้าฟัง
อีใส่มันเมื่อกี้
เฮ้ยแบ่งแบ่งแบ่งปันกันบ้าง
มาดูดิมาดิมันได้ยี
อืมเซตไอ้สัตว์
ไหนฟาร์มมันทั้งเกมตีหน่อยดิไม่ได้ยีตีหน่อยตีหน่อย
แล้วมันตีแรงพี่มันตีแรงอยู่ดีมันก็ตีแรงอยู่ดีพี่แต่ว่าพี่ก็วันช็อตมัน
เออ ไปนู่นละ
มานี่ดิเฮ้ยไอสัตว์มานาหมด <laughs> กด อาร์ ไม่ได้มานาหมด ไอสัตว์เลยเมื่อกี้จะ อี อาร์ มานาหมดเฉย
มาดิปัดกูจะตีแดง
เมื่อกี้เขาเอลฟาสไตล์หรือยัง <laughs> เกมนี้ตอนเราดักมันเอลฟายังวะ
เอาฟาดแล้วทีหนึ่งมั้ง แล้วก็หายไปเลย เฮ้ยเฮ้ย
คือด้วยความที่ตัว
บรึบ
ผมผมตีไปก็ครึ่งหลอดแล้วเหี้ย
ใช่ผมตายศูนย์เยดเคโคตรคลีนว่ะเวตายศูนย์ว่ะโคตรคลีน
แต่พี่ดูพี่ดูบิวลูเชียนนี่ดาเมจไม่น้อยผมอีกทั้งที่ผมไฟน้อย
เอาแต่ถ้าเกิดเขาไม่บิวนี้เขาโดนเซตค่านะข้างล่างเอ๊ะเล่นบนที่เขาเป็นหนึ่งหนึ่ง
มันตายอยู่ดีไปผมว่า
<laughs> ไม่มันไม่ตายมันไม่ตาย
เหรอ
เออพี่ดูอยู่มันมันหนึ่งหนึ่งกับเซตมันไม่ตาย